ศูนย์อาเซียนศึกษา 80 พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถก่อตั้งเพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงมีพระชนมายุครบ 80 พรรษา และด้วยความตระหนักเห็นความสำคัญของการเข้าร่วมเป็นสมาชิกประชาคมอาเซียน ซึ่งตั้งอยู่ณอาคาร 4 ชั้น 1 โรงเรียนส่วนบุญโญปถัมภ์ลำพูน จัดตั้งขึ้นโดยใช้เงินรายได้ของสถานศึกษา ร่วมกับสมาคมศิษย์เก่า สมาคมผู้ปกครองและครู เครือข่ายผู้ปกครองและหน่วยงานองค์กรต่างๆ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ในด้านอาเซียนศึกษา และภาษาแก่นักเรียน บุคลากรทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา เป็นการเตรียมความพร้อมเข้าสู่สมาชิกสมาคมอาเซียน มีเป้าหมายเป็นศูนย์บริการทางการศึกษาให้แก่สถานศึกษา หน่วยงานภาครัฐ และเอกชนในจังหวัดลำพูน ศูนย์อาเซียนศึกษา 80 พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถได้เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการในวันที่ 18 กรกฎาคม พุทธศักราช 2555 โดยมีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน นายชุมพรแสงมณี ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิด มีผู้บริหารสถานศึกษา ผู้มีเกียรติจากองค์กรภาครัฐและเอกชน ห้างร้าน และสมาคมต่างๆ ที่ให้การสนับสนุนการจัดตั้งศูนย์ ร่วมเป็นเกียรติในพิธี มีการจัดนิทรรศการ การแสดงของนักเรียนให้ความรู้เกี่ยวกับประชาคมอาเซียนในรูปแบบต่างๆ ซึ่งแสดงถึงความพร้อมที่จะขับเคลื่อนเป็นแหล่งเรียนรู้ได้อย่างเต็มศักยภาพ ศูนย์อาเซียนศึกษาได้มีการพัฒนาโดยการจัดเตรียมองค์ความรู้ผลิตสื่อซอฟต์แวร์เกี่ยวกับประชาคมอาเซียนให้บริการความรู้ด้านภาษา อาทิเช่น สอนภาษาอังกฤษและภาษาจีน เพิ่มเติมให้แก่นักเรียนโดยครูเจ้าของภาษา จะสอนภาษาอังกฤษพื้นฐาน เพื่อการสื่อสารแก่บุคลากรทุกคนในสถานศึกษา ตลอดจนให้ความรู้ด้านภาษาแก่ชุมชน และองค์กรภายนอกอย่างต่อเนื่อง อาทิเช่น การสอนภาษาอังกฤษแก่บุคลากรและประชาชนในเขตพื้นที่บริการขององค์การบริหารส่วนตำบลน้ำดิบ อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน สอนภาษาอังกฤษแก่นักกฎหมายและเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นต้น นอกจากนั้นยังได้จัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะความรู้เกี่ยวกับประชาคมอาเซียน โดยการจัดให้มีการแข่งขันทักษะทางวิชาการของนักเรียนส่งเสริมการเรียนรู้เกี่ยวกับประชาคมอาเซียน โดยให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม อาทิเช่น การจัดกิจกรรมแข่งขันทักษะทางวิชาการ กิจกรรมหน้าเสาธง และกิจกรรมเข้าค่ายวิชาการ มองธุรกิจพิชิตอาเซียน โดยภาษาต่างประเทศ และส่งนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขัน โครงงานการสร้างสื่อการเรียนรู้ไร้พรมแดน Think Quest ระดับประเทศ ครั้งที่ 2 ภายใต้โครงการการเรียนรู้ไร้พรมแดน เพื่อพัฒนาการศึกษาสู่ประชาคมอาเซียน จนได้รับรางวัลชนะเลิศที่ 1 ใน 5 ของประเทศ ศูนย์อาเซียนศึกษาได้ขยายเครือข่ายการทำงาน โดยร่วมทำ MOU กับมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต ศูนย์หัวหิน มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย มหาวิทยาลัยมณฑลกวางสีประเทศจีน เพื่อแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ภาษาพม่า ภาษาลาว ภาษาจีน โดยมุ่งเน้นวัฒนธรรมด้านล้านนาที่เป็นเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมลุ่มน้ำโขง นอกจากนี้ยังได้ส่งบุคลากรเข้าร่วมโครงการ Japan Foundation โดยสถาบันไซตามะ ประเทศญี่ปุ่น ด้วยเป้าหมายที่จะพัฒนานักเรียนไทยให้มีความเป็นพลโลก World Citizen ที่พร้อมด้วยศักยภาพในการแข่งขัน สามารถอยู่ในสังคมอย่างรับผิดชอบและมีคุณภาพ จากความมุ่งมั่นในการพัฒนางานของคณะทำงานศูนย์อาเซียนศึกษา จึงทำให้นักเรียนสามารถสอบผ่าน เข้าร่วมโครงการแลกเปลี่ยนภาษาและวัฒนธรรมในต่างประเทศ แต่ละปีเป็นจำนวนมาก
และก็ขอขอบคุณคณะวิทยากร จากศูนย์อาเซียนศึกษาที่ให้ความรู้เกี่ยวกับ การเข้าร่วมการเป็นสมาชิก ของประชาคมอาเซียน และ ให้ความรู้ในด้านของภาษาอังกฤษ แก่เจ้าหน้าที่ สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำดิบ ประชาชนและเยาวชน ในเขตรับผิดชอบของอบต.น้ำดิบในโอกาส
ดิฉันได้มาเรียนรู้ภาษาอังกฤษจากมิสเตอร์พอล ทำให้มีความกล้าที่จะใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสาร กับชาวต่างชาติมากยิ่งขึ้นค่ะ จึงขอเชิญชวนท่านที่สนใจทุกสาขาอาชีพ เข้ามาเรียนรู้ที่ศูนย์นี้นะคะ
นับเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่งที่ศูนย์อาเซียนศึกษาได้ดำเนินการทุกๆด้าน โดยมุ่งเน้นการพัฒนาให้นักเรียน ชุมชน และประเทศชาติ มีความพร้อมในการเข้าร่วมเป็นสมาชิกของประชาคมอาเซียนได้อย่างเต็มภาคภูมิ
อาเซียนเป็นหนึ่งดังที่เราปรารถนา เราพร้อมเดินหน้าไปตรงนั้น